เอาละครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้พี่ก้าวจะมารีวิวนะครับเป็นชุดใหม่ของใหม่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะผมว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรม1เพชรของเขานะครับผมทุกนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนก่อนอื่นนะครับผมพี่ก้าวฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะผมเป็นเพจซื้อขายในเกม Free Fire ใครสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทุกคน น้องๆเข้ามาซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยชุดผู้หญิงเนี่ยมันสวยครับผมแต่ชุดผู้ชายมันดูธรรมดามากๆสำหรับผมแบบรีวิวตรงๆกันเลยนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาเข้ามาดูฮะนี่อันนี้คือชุดผู้หญิงนะดูเอฟเฟกต์ดิเสื้อมันโคตรสวยกางเกงก็สวยอ่ะรองเท้าก็สวยอ่ะดูดิแต่ชุดผู้ชาย ตรงอ่ะมันดูแบบ ดูธรรมดาเอฟเฟกต์ของมันคือไม่ได้เท่เลยเห็นไหมเอฟเฟกต์ของมันคือไม่ได้เท่เลยอ่ะเทียบผู้หญิงอ่ะยังไงผู้หญิงก็สวยกว่า ซึ่งผมแนะนำว่า คนที่แบบอยากได้ผู้ชายอ่ะไม่เท่สำหรับผมนะเอาผู้หญิง จริง อ่ะกิจกรรมของมันอ๋อกิจกรรมมันไม่ใช่1เพชรนะครับผมเป็น9เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็สุ่มก่อนเพื่อรับสิทธิ์ก่อนนะครับ 80% ไปนั่นไง 80% ไป 80% นี่จริงๆถามว่ามันเยอะไหม มันก็เยอะลองลงมาแล้วนะครับผมทุกคนนะมันมี85อยู่งั้นเราเก็บเอาไว้ก่อนละกันผมทุกคนไปซื้ออย่างอื่นก่อนฮะ ซื้อเป็นอันไหนดีอันนี้ละกัน อะไรเนี่ยอ๋อโซเคร่งเปิดต่อ9เพชร นั่นอย่างที่ผมบอกเลยครับผมจะซื้อชุดผู้หญิงที่ราคา9เพชรนะครับผมทุกคนนะเพราะมันแม่งสุดจัดเลย เอ้ยหมุน2ครั้งได้เลยอ่ะดูดิเนี่ยโคตรเอาผมทุกคนครับก็สำหรับใครที่แบบว่า คิดตัวเองดวงดีอาจจะได้แบบ9เพชรเลยก็ได้นะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวเราเปิดเลยชุดผู้หญิงโอเคแล้วก็สุ่มต่อครับ75ผมรอบนี้ฮะซื้อเลยอยากได้อะไรซื้อเลย ตัวที่3อันนะคุ้มนะ 85% นี่ไงเราซื้อชุดผู้ชายเลยดีกว่านะครับผม มันก็คุ้มเหมือนกันนะครับผม 85% โอเคเปิดใช้งานครับ หมุนต่อครับ ปั๊บรูปโปรไฟล์ครับ สวมใส่เอาไว้เลยเป็นไง โอนิก โอเคอันนี้72ซื้อหมดอะ เอาหมดอะ เอาหมดอยู่แล้วเราอะ อันนี้ดีกว่า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโอเคเปิดไปเลยนี่เมื่อเราเสร็จนะผมเราสามารถกดสุ่มใหม่ได้นะผมสุ่มดวงใหม่ได้อีกรอบนึงเห็นไหมเนี่ย หมุนไปเลยตามต้องการ80เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่ะผมทุกคนนะเราสามารถ refresh ฟรี2ครั้งนะผมเพื่อหาของนะผมอันที่ว่าเรายังไม่มีนะผมอย่างเช่นเนี่ยพิก้าไม่มี skin เนี้ยมันบอกอยู่อ่ะเราก็จัดเลยกันนะผมทุกคนนะเห็นนะ หมุนอีก9เพชรรอบเนี้ยตามสูตรเป๊ะ อ้าวไม่ละ85ว่ะ85ว่ะผมทุกคนนะเราก็ซื้ออันนี้แล้วกัน คุ้มๆเรารีอีกได้นะถ้าเราจะเปลี่ยนของนะครับผมทุกคนนี่นะเรารีไปเลยหรือกดดูของทั้งหมดก็ได้ว่าเอ้ยมีอะไรบ้างเราจะได้แบบไม่เสียเวลาในการรีหานะครับผมทุกคนนะนี่ เป็นไง พิก้ามีหมดแล้วนะผมมันก็ไม่ได้รีต่อแล้วแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน แน่ กูจะซื้ออะไรอีกอะทีนี้เนี่ย ดีจริงๆเลย แล้วก็ต่อไปเป็นการเสีย9เพชรในการรีนะครับผมทุกคนซื้อมาแล้วกัน เล่นๆนะโอเค ก็เกิดถ้าจะให้พิก้าสรุปเพชรนะผมพิก้าจะสรุปเพชรให้ไม่ได้นะผมเพราะว่าดวงแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับ นี่เปิดเล่น เรามีหมดแล้วเนี่ย เปิดเอาอะไรอ่ะนั่นน่ะดิขอเซตตัวละครใหม่แป๊บนึงครับ พวกชุดเซตนะผมก็นี่เลยนะครับผมพิก้าสวมใส่ทุกคนดูเลยผมจะเล่นเซตผู้หญิงนะครับวันนี้เพราะผมรู้สึกว่าเสื้อมันสวยกว่านะครับผมทุกคน เสื้อผู้หญิงนะผมสามารถซ่อนเกาะได้ด้วยนะครับผมทุกคนนี่เป็นไงหล่อผมชอบเอฟเฟกต์ตรงไหล่มันน่ะทำไม ผู้ชายไม่ทำเอฟเฟกต์
We all deserve the truth.
แบบนี้ด้วยอ่ะไม่ เข้าใจเลยอ่ะ
We all deserve the truth.
จะได้เท่ๆผมทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวพี่ก้าพาเพื่อนไปดูชุดนี้ในเกมกันนะผม ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับผมทุกคนเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วผมทุกคนครับนี่เป็นไงพี่ก้าทุกคนดูชุดคือชุดผู้หญิงผมพูดจริงอะผมมาแอบเห็นมาก่อนแล้วซึ่งบอกว่าชุดผู้หญิงอะแม่งสวยอะแต่ชุดผู้ชายมันดูไม่ค่อยเท่นะจริงๆอะผู้หญิงสวยมากเลยผมทุกคนครับและหนุ่มเองจะมาต่อยอะไรล่ะคนก็จะมารีวิวชุดเฮ้ยเกะกะว่ะเขานี่ถามจริง
We all deserve the truth.
ดูดิคุณดูสวยจริงนะกางเกงทุกอย่างน้องๆที่ดูคลิปอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะเฮ้ยชุดผู้ชายเป็นไงบ้างชุดผู้หญิงเป็นไงบ้างนะครับเราจะได้ดูความคิดเห็นกันเนาะเอาละครับนะพี่กากระโดดลงมาแล้วนะครับผมทุกคนเป็นไงบ้างชุด นี่โคตรสวยเลยผมโคตรชอบเลยชุดมันเนี่ย เท่กว่าผู้ชายเยอะชุดผู้ชายแบบดูกระโปรงอะใส่ดูเหมือนชุดแบบชุดแจกฟรีอะ แวบถึงพื้นแล้วครับผม MP5 มาก่อนเลยลูก สวยลูกจำลำโบะ ปึ๊บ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  ปึ๊บเอาดิใครมาทะลึ่งเข้าเมืองผมก็โดนอ้าวเฮ้ยเอ็งจะมาทำไมล่ะ โอ้โห คนเขาเล่นอยู่ไม่รู้จักมารยาท อ้าวมาอีกยังจะมาอีก เฮ้ยเลือดมันเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เชี่ยเลือดเท่าไหร่วะน่ะ
Double kill.
จบ ไอเนี้ยตายของจริงเลยไม่ได้เกิดแล้วนั่นน่ะ พี่ขอโทษ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย M60 ใช่ด้วย ตัวจี๊ดตัวตึงของพี่ ลูกรักพ่อเลยก็น่าสงสารเขานะพูดถึงน้องคนดูเนาะแบบโดนยิงตายอย่างเงี้ย มันดูแบบ เซ็งๆอะเนาะยังไม่ทันได้เล่นเลยอะปืนเพิ่งได้จับก็ตายเลย
Triple kill.
เรียบร้อยอีกหนึ่งอะคิดดูดินี่ก็เหมือนกันเกิดได้อีกปะน่ะไม่ได้แล้วมั้งหมดแล้วหรือยังอะที่อื่นเด้ออย่ามาอีกเด้อ พี่ไม่ได้อยากทำพวกเองนะเว้ยแต่พวกเองแบบมาทับลายพี่อะพี่ต้องขอโทษนะเว้ยที่พี่ต้องจัดการอะเองจะได้รู้ไงทีหลังเวลาเจอพี่ก้าเขาก็ไม่ควรทับลายอะ มันสุ่มเสี่ยงเกินไปเรื่องอย่างเงี้ยน้อง ตบมือให้ด้วยเหรียญโคตรเยอะผมทุกคนนะขอซื้อลูกซองแป๊บนะครับผมทุกคน จัดไปลูกซองพ่อ โอเคตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะฟูลแล้วเลยผมทุกนะก็คือแบบสามารถปะทะได้หมดแล้วนะครับเราจะไปแอคชุดกันนะครับผม นี่ชุดผู้หญิงผมชอบเอฟเฟกต์ตรงหัวไหล่มันน่ะมันดูเท่กว่าของผู้ชายมากๆเลยนะ ไม่รู้คนอื่นคิดเห็นยังไงนะแต่ผมแบบโคตรเอาอะโคตรเท่อะผมพูดเลยอะ เฮ้ยเหรียญผมมีเยอะเดี๋ยวเราไปเปิดหาที่ชุบเล่นดีกว่าครับตั้ง 2,000 กว่าเหรียญอะยังไงเราก็ชุบเพื่อนไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีใครเราชุบแล้วไง ว้าวคาตานะอีกอันนึงสวยครบเซตพี่เต้าไอ้เก็บดิเฮ้ยนั่นแหละ มีไหมที่ชุบอะมีไหม มีไหม เปิดจนเหรียญหมดอีกปะเนี่ยกูโอเคหมดแล้วเหรียญ แถวนี้มีใครอัพป้าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะเห็นตัวนะนั่นไงเหมือนจะมีตัวนะ รอเขาออกมาฮะ โดนแล้วเองอะเองโดนแล้วน้องเอ้ย
Quadra kill.
แล้วเองเจอพี่ก้าเขาก็ชุดใหม่ไงแล้วเขาตึงไงวันเนี้ยนี่ไงโคตรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไอ้กู อ้าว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  เรียบร้อยดิไอ้น้องเองมาทะลึ่งเองนะช่วยไม่ได้คือพี่เอ็กเองพี่เอ็กอยู่เองก็เห็นเองยังจะยิงพี่ไงเองฝืนการเล่นไง
Dominating.
นี่ไงจุดจบแต่แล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 เต้นท่าอื่นดีกว่าฮะปักธงที่เราจะตายทุกทีฮะ เฮ้ยเดินมาเป็นตัวฮะ อ้าว แล้วใครยิงมันตายอ่ะ เองบังอาจมากเลยนะที่มายุ่งเหยิงกับพี่น้องแฟนเตยบังอาจมากเลยนะนี่ดูชุดพี่น้องสวยปะล่ะโอ้ไม่ดูอ่ะเอาไม่ดูอ่ะเสียใจชุดใหม่เลยนะเฮ้ยสุ่มมาแค่9เพชรเอง
Unstoppable.
แน่อัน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 แน่ อันแน่ อันแน่ ต้นไม้ต้นนี้สินะที่เอ็งรอดอยู่ เจ็บแบบจุกๆเด้อพี่บอกก่อน แล้วออกมาก็คือตายไงก็ออกมาอ่ะ
Rampage!
ไม่น่าเลยชีวิตเองไม่น่ามาสั้นไอ้หนุ่มพี่พูดตรงๆเหลือคนแค่4คนนะครับผมตอนนี้ฮะเรายังไม่เจอใครเลยอ่ะเราต้องจบด้วยการเป็นแชมป์เราจะได้แอคชุดเราเต็มที่นะครับ เขาน่าอยู่โซนด้านบนพีคกันนะผมว่าเพราะว่าดูจากด้านล่างแล้วเนี่ยผมพยายามดูแล้วไม่มีเลย เฮ้ยได้แล้วเจอ
Killing spree!
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบชุดเดียว
Killing spree!
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบชุดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันแน่เหลือเองกับฉัน เราสองคนรักกันนี่นาแอคเล
Killing spree!
ย ชุดมันตึงอ่ะครับน้องๆมันก็ต้องแอคกันหน่อยสวยจริง ผมโคตรชอบชุดผู้หญิงเลยอ่ะ ปกติไม่ค่อยชอบเล่นชุดผู้หญิงนะครับผมทุกคนนะแต่รอบนี้แม่งต้องยกให้เขาครับชุดผู้ชายกระโปกสำหรับผมอ่ะพูดเลย
I see you all.
10 คิวเบาๆครับผมทุกคน นะ
I see everything now.
เอาละครับนะก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวรอบนี้นะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างผมกับชุดผู้หญิงรอบนี้นะครับผมแล้วก็กับชุดผู้ชายด้วยนะครับผมน้องๆก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะใครได้ในราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ขิงกันได้พูดคุยกันได้ เนาะ
We all deserve the truth.
ก็พิก้าก็หมดไปไม่เยอะนะครับผมนะก็ คือออกอันที่2 9เพชรอะพูดแค่นั้นแหละ โอเควันนี้พี่ก้างขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ